ออกกำลังกาย ทั้งยังนำรายได้หักค่าใช้จ่ายสนับสนุนกิจกรรมของสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยสาขาภาคใต้อีกด้วย
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ได้ ออกมาแสดงตัวแล้วก็มาแสดงจุดยืนในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับ แล้วก็เป้าหมายอันหนึ่งก็คือเราอยากให้ทุกคนสบายดีนะฮะ อันนี้คือเรื่องที่เราคุยกันมา ในช่วง 30 ปีหลังว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็คงจะเป็นการเริ่มต้นจากชุมชนข้างเคียง แล้วก็ชุมชนในหาดใหญ่ จริงๆแล้วการจัดกิจกรรมนี้เป็นการจัดกิจกรรมซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างจากที่หลาย ๆ องค์กรได้ทำแต่เราก็ถือว่าการได้เข้ามาจัดบ้าง การได้มาทำบ้าง การทำให้ชุมชนข้างเคียง ชุมชนบ้านจ่าชุมชนโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของเราได้มามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม แล้วก็จัดสถานที่เพื่อให้เกิดกิจกรรมอันดีนะครับ ก็เป็นที่มาการของการเกิดเรื่องของการจัด ดอกปีบมินิมาราธอน and Fun Run ซึ่งได้รับความร่วมมือจากภาคีหลายภาคีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาคมพยาบาลภาคใต้ แล้วก็องค์กรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ชมรมวิ่ง แล้วก็เรื่องของความโครงการดอกปีบมินิมาราธอนในครั้งนี้นะครับ เป็นการจัดครั้งแรกนะฮะแล้วก็แบ่งการ แข่งขันเป็น 2 ประเภทนะครับ ก็คือเรื่องของ มาราธอนมินิมาราธอน 11 กิโลเมตร แล้วก็ fun run 4 กิโลเมตรนะครับ ก็ เราหวังว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้จะทำให้ชุมชน แล้วก็ คนในเทศบาลนครหาดใหญ่เห็นความสำคัญเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ เติมเต็มจากกิจกรรมอื่น ๆ ที่โรงพยาบาลหรือว่าองค์กรอื่น ๆ ได้ทำไปแล้วนะครับ แล้วก็นำไปสู่การจัดโครงการเพื่อชุมชนที่ดีต่อไปในอนาคตขอบคุณครับ
ก็จริงๆสมาคมพยาบาลนะคะก็เป็นองค์กรวิชาชีพ ที่ ตั้งขึ้นมานะคะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อดูแล พยาบาลภาคใต้ใน 14 จังหวัดเป็นหลักนะคะแล้วก็ ในโครงการนี้นะคะจริงๆแล้ว สมาคมพยาบาลเนี่ยที่ผ่านมาเราก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีกันกับโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ นะเราทำกิจกรรมร่วมกันในหลายๆอย่างเราคิดว่า ในโอกาสนี้ก็เป็นโอกาสดีอย่างยิ่งนะคะที่ได้ร่วมกันจัดการเดินวิ่งสุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะทุกภาคส่วนที่ได้กรุณาเกื้อหนุนสมาคมพยาบาลแล้วก็คิดว่าสมาคมพยาบาลจะพยายามนะคะปฏิบัติหน้าที่นะคะในการดูแลพยาบาลซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ ส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพประชาชนนะคะจะดูแลให้เป็นอย่างดีที่สุดนะคะค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ในฐานะชมรมวิ่งหาดใหญ่ซึ่งมีบทบาทในการสนับสนุนให้ประชาชนใน
ครับ
อำเภอหาดใหญ่ มีสุขภาพดีด้วยการออกกำลังกายด้วยการเดินวิ่งก็รู้สึกยินดีมากนะครับ
ผมในนามของศูนย์ปลอดภัยคมนาคม ประจำจังหวัดสงขลานี่นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทางโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ที่จัดดอกปีบมินิมาราธอนนะครับ ทางศูนย์ปลอดภัยนี่ก็ร่วมมาหลายโรงพยาบาลแล้วครับร่วมงานกันอยู่ แล้วก็ดูแลรักษาความปลอดภัยความเรียบร้อยของนักวิ่งนะครับ หวังว่าคงจะมีครั้งที่2 3 4 5 ตลอดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่ยังเป็นห่วง ประชาชนสุขภาพของประชาชนในพื้นที่และต่าง และอำเภอรอบนอกและต่างจังหวัด ด้วยความขอบพระคุณเราพร้อมครับ ขอบคุณมากครับ
ครับในนามของผู้จัดนะครับก็ขอกล่าวขอบคุณเลยนะครับสำหรับคุณ ขอเสียงตบมือด้วยครับ ใหญ่ครับ และท่านทักษกุลครับ ครับและในนามของผู้จัดนะครับ ถึง 8:30 น.นะครับ โดยมีค่าสมัครเพียงท่านละ250 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็นำรายได้ทั้งหมดเนี่ยสนับสนุนกิจกรรมของสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยสาขาภาคใต้ดังที่ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรีประพันธ์พิรวุฒิได้กล่าวไว้ว่าอยากให้ลูกหลานทุกท่านเนี่ย